มาต่อกันที่งานมหกรรมการกุศลใหญ่ล้างป่าช้า เก็บศพไร้ญาติของฮุก31ค่ะ ที่อาคารวิหารเชียงงำตังมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมา ฮุก31 โคราช ถนนบายพาสโคราชขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา ได้เปิดงานมหากุศลล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาติ ครั้งที่ 3 ซึ่งได้รับเกียรติจากนายกรทัพพรังสี อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยมีทางด้านนายประวิตร อัศวินชัย ประธานมูลนิธิพุทธธรรม 31 พร้อมกับคณะกรรมการมูลนิธิและสมาคมในเครือ รวมถึงประชาชนจำนวนมากร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งยอดเงินที่ได้รับการบริจาคในการทำบุญในครั้งนี้กว่า 10 ล้านบาท จากนั้นนายกรทัพพรังสีได้เปิดผ้าแพรคลุมป้าย งานมหากุศลล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 3 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ไปจนถึง 1 พฤษภาคมนี้ รวมระยะเวลา 49 วัน ที่สุสานฮุก31 ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยนายประวิตร อัศวินชัยได้กล่าวถึงการจัดงานในปีนี้ว่าการเก็บศพไร้ญาติหรือการล้างป่าช้า เป็นการให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิต โดยการนำร่างขึ้นมาประกอบพิธีฌาปนกิจ เพื่อให้วิญญาณนั้นได้ไปสู่ที่สงบตามความเชื่อ การทำบุญแบบนี้จะช่วยให้ผู้ที่ได้ร่วมงานได้รับอานิสงส์ในการทำบุญใหญ่ ส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองค่ะ